วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ทางการแพทย์ในอเมริกานะคะใช้ สวัสดีค่ะโค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสค่ะวันนี้วีน่าจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้อาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวคลื่นไส้นะคะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า vertigo นะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ทางการแพทย์ในสหรัฐอเมริกานะคะใช้จริงนะคะแล้วก็ได้ผลกับผู้ป่วยจริงๆค่ะซึ่งวีน่าเองนะคะก็มีประสบการณ์นะคะที่เกิดอาการบ้านหมุนนะคะมาถึงสองครั้งแล้วนะคะและสาเหตุของแต่ละคนนะคะก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการอักเสบในหูชั้นกลางนะคะหรือว่าบางคนนะคะเกิดการติดเชื้อนะคะจากโพรงจมูกนะคะหรือว่าในคอในหูนะคะก็อาจจะทำให้ประสบปัญหานี้ได้ค่ะหรือว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาในก้านสมองนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาบ้านหมุนได้เช่นกันค่ะและวิธีที่วีน่าจะนำมาฝากในวันนี้นะคะก็คือเป็นวิธีที่ใช้ท่าบริหารนะคะที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะคะแล้วก็หายจริงด้วยค่ะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้เลยตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆจากต่างประเทศที่วีน่าจะนำมาฝากเพื่อนๆถึงบ้านทุกอาทิตย์เลยค่ะและถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะวีน่าก็ขอให้เพื่อนๆสละเวลานะคะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ค่ะและท่าบริหารที่วีน่าจะนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมีท่านั่งนะคะสี่ท่าแล้วก็ท่ายืนอีกสามท่าค่ะและท่านั่งก็ให้เพื่อนๆหาที่นั่งนะคะที่ไม่โคลงเคลงนะคะแล้วก็ท่ายืนก็ให้หาที่จับนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะและท่าบริหารแต่ละท่านะคะให้เพื่อนๆเริ่มทำท่าละสิบครั้งนะคะและถ้าเพื่อนๆรู้สึกดีขึ้นนะคะไม่เวียนหัวมากนะคะก็ให้เพิ่มเป็นสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าและทำสูงสุดได้ท่าละสามสิบครั้งค่ะและท่าบริหารในหนึ่งวันให้เราทำสี่ครั้งนะคะหนึ่งก็คือหลังจากที่เราตื่นนอนนะคะหรือก่อนที่เราจะออกไปทำงานนะคะสองก็คือก่อนที่เราจะทานอาหารเที่ยงนะคะสามก็คือก่อนที่เราจะทานอาหารเย็นและสี่ก็คือก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำท่าบริหารพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มจากท่านั่งก่อนนะคะท่าที่หนึ่งก็คือให้เราทำเหมือนที่เราตอบว่าใช่นะคะก็คือให้เอาคางนะคะแตะที่หน้าอกนะคะแล้วก็ให้เงยหน้าขึ้นไปนะคะจนเราเห็นเพดานนะคะแล้วก็ทำนะคะกลับไปกลับมานะคะให้ครบสิบครั้งนะคะเดี๋ยววีน่าทำให้ดูค่ะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆทำให้ครบสิบครั้งนะคะและท่าที่สองนะคะให้เอียงศีรษะนะคะให้หูของเราเนี่ยไปทางด้านหัวไหล่ด้านขวานะคะแล้วก็เอียงกลับมาด้านซ้ายนะคะเสร็จแล้วกลับมาตั้งตรงนะคะให้นับหนึ่งและให้ทำให้ครบสิบครั้งค่ะ และท่าที่สามให้หันศีรษะของเรานะคะไปทางด้านขวานะคะแล้วก็กลับมาทางด้านซ้ายแล้วก็กลับมาตั้งตรงนับหนึ่งและให้ทำให้ครบสิบครั้งค่ะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะท่านี้จะเริ่มยากขึ้นนะคะให้ใช้ศีรษะของเรานะคะเริ่มจากคางนะคะแตะที่หน้าอกนะคะแล้วก็ให้เขียนนะคะเป็นวงกลมในอากาศนะคะก็คือทำวนไปนะคะข้างซ้ายหนึ่งรอบแล้วก็ข้างขวาหนึ่งรอบนะคะให้นับหนึ่งและให้ทำครบสิบครั้งค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกวีน่าด้วยนะคะว่าท่าที่สี่เนี่ยทำให้เพื่อนๆเวียนหัวเยอะหรือเปล่านะคะหรือว่ายากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูท่ายืนกันอีกสามท่าค่ะและท่ายืนท่าที่หนึ่งนะคะให้เพื่อนๆหาโต๊ะจับนะคะแล้วก็ให้ทำลักษณะนะคะโน้มตัวลงไปเหมือนคนญี่ปุ่นนะคะทำการเคารพนะคะและให้ทำซ้ำครบสิบครั้งค่ะ และท่ายืนท่าที่สองนะคะให้เพื่อนๆเอียงหูนะคะเอียงศีรษะนะคะไปทางไหล่ข้างขวานะคะแล้วก็ให้สั่นศีรษะนะคะเหมือนลักษณะเราสั่นน้ำออกจากหูนะคะแล้วก็ให้กลับมาทำนะคะด้านซ้ายทำเหมือนกันนะคะแล้วก็กลับมาตั้งตรงนะคะคือนับหนึ่งและทำครบสิบครั้งค่ะ และถ้ายืนท่าที่สามท่าสุดท้ายนะคะก็คือให้เพื่อนๆหาที่พิงนะคะหาโต๊ะพิงเพื่อกันการล้มและให้เพื่อนๆหันศีรษะไปทางด้านขวานะคะแล้วก็กลับมาทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ให้สวิงแขนของเรานะคะปล่อยตามสบายให้สวิงไปด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เพื่อนๆทำท่าบริหารครบแล้ว เพื่อนๆรู้สึกดีขึ้นหรือว่ารู้สึกเวียนหัวมากกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกวีน่าด้วยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำต่อไปนะคะ ทุกวันนะคะ จนเพื่อนๆดีขึ้น ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้วีน่าหายจากอาการบ้านหมุนนะคะ แล้วก็หมอในอเมริกาเนี่ยก็ใช้รักษาผู้ป่วยจริงค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe ไว้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอความรู้เคล็ดลับดีๆนะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ